สวัสดีครับผมวันนี้ก็ <laughs> รีวิวเหมือนกันนะฮะ อีกลีดก็นั่นแหละ น่าจะเคยเห็นกันแล้วในหลายคลิปนะฮะ อันนี้ original นะครับ บุกเบิกเลยเนี่ย สียังซีดเลยโบราณมาก รหัส item 18027 Japan Lot นะฮะมาในรูปของซีรีส์โครงไทย Made in Japan ไทยอะไรวะ ไทย2ป่ะหรือว่าไทย1อยู่ตรงไหนวะ โครงไทยอ่ะแต่ว่า ไทย1ป่ะ ญี่ปุ่นอ่านไม่ออก ไทย1ละมั้ง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะโครงไทยอะไรนี่ผมไม่ทราบจริง นะฮะพอดีสีมันซีดมากซีดจนมองไม่เห็นเลยเห็นปะ โบราณนะงานโบราณนั่นแหละแล้วก็เหมือนเดิมว่า โดนสั่งว่า ห้ามประกอบแกะมาชมได้นะฮะ นะ เพื่อเขาจะได้มีโครงใหม่ๆมาฮะเพื่อเขาจะได้มีรถรุ่นโบราณให้ผมรีวิวอีกฉะนั้นห้ามประกอบนะฮะ โครงไทยเป็นแบบนี้ ซีรีส์ไทย body นะฮะ body แบบสีเทามีอีกอันนึงนะแต่ว่ามันเป็นตระกูล RS เคยเอามารีวิวแล้วเดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะ ชุดเฟืองนะฮะชุดเฟืองจระบีเขียวนะโบราณโบราณบัลล่ะ ยางโอ้มันเยิ้ม มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ใสกิ้งกิ้งเลยอะ สะท้อนแสง reflect มาก ยางนะฮะล้อ ใหญ่หน้าเล็ก นะครับ ชุดเฟืองสังเกตไหมว่าชุดเฟืองตระกูลไทยเนี่ยชุดเฟืองแม่งใส่รวมกับล้อเลยในห่อ หรือเปล่าวะ หรือมันไม่ใช่ ใครมีรถโบราณก็ฝากดูให้ด้วย คู่มือการประกอบนะฮะเหลืองอลาม คิดดูว่ามันเก่าขนาดไหน นะ ประมาณนี้ โครงตัวนี้ผมต้องไม่เคยประกอบ body โครงตัวนี้แน่ๆเลยเพราะว่าน่าจะเป็น Type 1แน่ๆเลย เอ๊ะหรือผมเคยประกอบในชุดที่มันรวม2 body แล้ววะ ไม่ทราบเงิน เดี๋ยวช่างมันเถอะประมาณนี้แหละ อ่ะ ตรงนี้มีป่ะว่า type อะไร โครง type อะไร ไม่มีว่ะไม่มีบอก ผมว่าไทยหนึ่งนะ ผู้รู้ตอบที อ่ะสติกเกอร์เหลืองมาละ ขาวๆออกเหลืองๆเนาะ เนี่ยให้ดูแค่นี้แหละ ผมว่าน่าจะเป็นช่องภาษาไทยช่องเดียวที่ มีรถโบราณแบบนี้ให้ดูด้วย นะฮะ คิดว่านะ โอเคครับ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะฮะขอบคุณไวรัส mini4wd สปอนเซอร์เรานะฮะ มีจำหน่ายอะไหล่รถทามิยาและก็อุปกรณ์ทามิยาเลือกชมเลือกดูได้นะฮะมีทางลิงก์เพจและ Shopee เข้าไปเลือกได้เลยทักไปทางเพจเขาบอกว่ามาจากช่อง White Cat ก็ได้ส่วนลดอีก 15% นะฮะ สนับสนุนช่องด้วยกันช่องทางไหนได้บ้าง donate โดยตรงหรือจะสมัครสมาชิกหรือช่วยดูโฆษณาก็ได้หรือจะ Super Thanks ใต้คลิปข้างล่างนี้ก็ได้นะฮะ อยู่ตรง like กับ dislike เข้าไปดูได้อย่าไปกดผิดนะกดแค่ตรง Super Thanks พอนะฮะแล้วก็ donate กันมาได้เลยนะฮะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ